สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมลูกค้าท่านที่มารับสินค้าหน้าร้านเองค่ะ ลูกค้าท่านนี้ก็ได้เลือกเป็นรุ่นงานปูนไซส์ใหญ่ค่ะ แก๊สสองหัวถ่านตรงกลางหนึ่งหัว สีแดงกระเบื้องขาวค่ะ รุ่นนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ราคานี้เรามีพร้อมชุดอุปกรณ์ หัวแก๊ส สาย และวาล์วค่ะ ก่อนนำส่งขึ้นรถเราก็จะ test หัวแก๊สกันก่อนค่ะ ลูกค้าท่านนี้มารับเองไม่เสียค่าขนส่งค่ะ ส่วนลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกล ร้านเราก็มีบริการจัดส่งค่ะ ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง ส่งให้ถึงที่ยกวางให้ถึงครัว มีบริการติดตั้งอุปกรณ์ที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนลูกค้าท่านนี้ก็ได้นำสินค้าใส่รถคันนี้ไปค่ะ ลูกค้าท่านใดที่จะมารับสินค้าหน้าร้านเอง รบกวนลูกค้าเตรียมพื้นที่วางเคาน์เตอร์เตาของเราด้วยนะคะ เพราะเคาน์เตอร์เตาของเรามีน้ำหนักมากและกว้างค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาชมหน้าร้าน ร้านของเราก็จะตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง ตำบลเจดีย์หักค่ะ